สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็อยู่กับเกม Devil May Cry ค่ะหรือก็คือปีศาจจะร้องไห้นะครับภาคที่ 5 วันนี้ก็มาอยู่กับ EP ที่ 4 แล้ว ซึ่งนะครับ EP ที่ 3 ผมได้ทำการ กดใช้ ชุบชีวิตไปนะ นั่นทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะงั้นหลังจากนี้ที่ผมเล่นเกมนี้นะครับ ผมจะไม่กดอีกต่อไป และผมก็จะ เล่น ให้ชนะอย่าง ยากลำบากที่สุดให้ตัวเองนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ไปทำทำไมนะครับผม แต่ก็ทำตามวิถีของช่องไปนะครับ โอเค เราไปต่อกันเลยครับ หลังจากที่เราเอาชนะกับปีศาจ นั่นเป็นปีศาจแมลงปอตั้งชื่อให้ <laughs> ซึ่งก็เหมือนจะมี เลดี้นะครับผมเป็นตัวละครจากภาคที่ 3นะครับ จากของดันเต้นะครับ ก็เหมือนจะอยู่ในร่างของนาง แล้วเราก็ปลดปล่อยร่างของนางซึ่งอันเซ็กซี่ ของนางมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะ และตอนนี้ ทางด้านของเนโรก็ได้เวลาที่จะแยกทางจากเวอร์จิลเพื่อไปทำลายไอเสา เสา ต้น tentacle ปีศาจยักษ์นะครับผม ก็ ตอนนี้เราจะได้เล่นเป็น V แทนที่จะเป็นเนโรนะครับผมมา ต้องมาดูกันว่าผมจะเล่น <laughs> ตัว V เป็นยังไงก็ช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
So V, you think this kid can kill Urizen?
One can only hope. But for now, we have a more pressing engagement.
เมื่อกี้เป็น cutscene น้อยๆนะครับผม เอาละ เนี่ยต้องดูสักหน่อยว่าตัววีทำอะไรได้ ต้องไปดูก่อนเลยนะครับสำหรับการอัปเกรดแล้วมึงนี่ท่าดีจังเลยนะ ตกใจหมดเลยคงไม่โดนแบนใช่ไหมโอ้ยเซ็กซี่เหลือเกิน แต่เหมือนว่าวีจะไม่ต้องอัปเกรดอะไรมากก็จะอัปเกรดพวกนี้ เป็นคริสตัลทำให้ Vitality ซึ่งแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน กับ Purple Orb ที่ Farm for the ก็เคยทำให้การ Devil Trigger นั้นมากขึ้นหนึ่งอันเหรอ เรามี5สต็อกตรงนี้มีสต็อกอยู่ใน6งั้นจะเพิ่งซื้อแล้วกัน น่าจะ ตัววีน่าจะไม่ต้องกดอะไรมาก มั้ง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยเล่นเลย วีสามารถ เอาสัตว์เลี้ยงมาโจมตี ตัวอ๋อเอาสัตว์เลี้ยงมาทำการแบบว่า รับการโจมตีได้ทำให้เราไม่เสีย damage ว้าว กดสี่เหลี่ยม
Now, get to work.
My turn now.
Get to work ไปเลยได้เวลาของมึงแล้ว
It's your turn.
It's your turn R2 R2 ไม่มีอะไร
May not my flesh fail on me.
ดาบ ฟัก อ๋อ Devil Trigger ซ้ายบนนี่เอง Fuck เฮ้ย เดี๋ยวสีหัวเปลี่ยนด้วยเมื่อกี้ มองไม่ทัน
We've a minor errand before we reach Urizen.
อะไรวะอ่านไม่ทันด้วยใช่ไหมแล้ว ตายแล้ว เราต้องว่าอะไรนะเกี่ยวกับมอริสันไออุยซันเนี่ยก็คือเราต้องโหทางมันเดินแปลกๆไว้ ต้องไปได้ไงเนี่ย <laughs> ชอบอะ ดูดิ <laughs> ปิ้ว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  ตัวอะไรเนี่ย
Oh, genius says be careful.
โอ้
Yeah, no shit, Shirley.
อัจฉริยะบอกว่า
Ain't that right, V? I mean, you are fragile at the moment. Wouldn't take much to wipe you out in a sticky situation. I'm just saying that running away is okay. It's always okay to run away if you're not up for it.
He who desires but act not breeds pestilence.
อะไรอะกับพีบับเบิล
So it is written.
Okay, Shakespeare, just remember this.
เอาละนักกวี
You and I like to exist, so get rid of those demons quick, 'cause killing them ain't my stick. I got your back, 'cause dying is whack.
แหมวีเป็นนักกวีซะด้วยกูอ่านไม่ทันเลยเอา ตรงๆ
Leave the ones around you to the big bad
Scorch them.
โอ้ยแหลกแหลกแหลกเลย
Final blow, V. You know we can't kill.
โอ้ยโอ้โหแทงมึงแทงกี่เลยโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวฟัก เสียงอะไรเนี่ยไปโอ้โหเพลงอะไรวะเนี่ย
Pardon me.
โอ้โหโอ้แล้วก็วางแล้วก็เสียบโอ้
Journey to the underworld.
my god ได้3 เมตรเลยทีเดียว เพลงไม่ค่อยแบบว่าแน่นเท่านี้หรอกเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย White Orb หินสีขาวแร่สีขาวแร่สีขาว ก็คือ เป็นหินพลังวิเศษ ของ Devil Spirit Pick one up to recover some of the Devil Gadgets ก็คือถ้าเราไปเหมือนเขาปรับไม้นะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึง อ่ะ ก็คือถ้าเราเก็บอันนี้มันจะทำการ recover ไอเกตข้างบนสายบนอย่างนี้นี่เองไหนวะ ไหนวะ ไม่เห็นมีเลยเกมหลอกกู เออเอาตกใจไปแล้ว เก็บแต้ม เอาติดเอายิงติดอะไรวะนะ
Did you call me?
เอ้ยจะทำทุกวันเลยหรือไงโอ้โหขึ้นโหสวยจังวะ เฮ้ยนั่นเนโรให้ช่วยไหมเพื่อน แหมดูดีดูหน้าลีลาของมัน ดูหน่อยสิโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ดูท่ามันดูท่ามันโอ้ แน่บอกกูด้วยบอกกูด้วย มันบอกคำหมอนด้วย เฮ้ยพูดได้ไหมชอบไหม อะไร โอ้เข้าใจแล้วทำไมมึงตอนนั้นมึงกระโดดมันง่ายดูโอ้โหมันอึ๊บเนี่ยไอ้โกงไอ้โกงกู ไอ้โกงกูตอนแรก โอ้คราวนี้เป็นค้างคาวแสดงว่าไม่นาน แต่ว่าเป็นค้างคาวอะไรวะน่ะ
Awake now.
นี่ไงสีม่วงหมดด้วย สีขาวชอบเอาหัวขาวด้วยอะไรกันน่ะ เป็นพลังปีศาจแน่เลยหัวขาว เห็นคอยหน้านะครับโอ้ยอย่างเท่แต่มุมไม่ดีเท่าไหร่โอ้โหอย่างเท่เลย โอ้ย แล้วก็กลายเป็นสีดำพอมันไม่ใช้พลังปีศาจอ๋อ อย่างนี้นี่เอง แหมทำไมวะทำไมคนแบบ
Descend it is.
อะไรอะ
Rise.
ฮันแน่ ฝั่งนี้ต้องมีอะไรสินะ นี่ไงเป็นแต้มด้วย แล้วประเด็นคือมันโจมตีเองไม่ได้โอ้โห โตลำบากครับลำบากเก็บก่อน
Pin him to the wall.
เอามันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วโตตายตายตายกูตาย โอเคลงล่างแล้วจื้อ ไหวไหมครับพี่ อ้าว เออ เจ็ดเค โอ้ยกูไม่ต้องเล่นเลย
Get to work.
โอ้ยโอ้ยชอบอ่ะ
Is now. Gouge.
เหมือนกลายเป็นแบบว่าอะไรอ่ะอัตตานิยมของโงกุลเลยอ่ะชอบอ่ะ
Pin him to the wall. Reap what you
โอ้เป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆผมน่าจะต้องเป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่
Death comes towards me.
เรียบร้อยโอ้โห พี่ซะด้วยคุณ โอเคเฮ้ยอะไรแต่หุ่นต้องมีอะไรแน่ๆเลย ขอแบบลอกเลิกทำหน่อยนะครับผม <laughs> ต้องแคทเทียต้องแบบเรียวๆอย่างนี้แหละโอ้มีออฟจริงด้วยเนี่ยไว้ชุบชีวิต แต่ว่าหลังจากนี้ผมเนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งที่ผมจะไม่ใช้ต่อไปนี้นะครับผมเพราะว่า มันค่อนข้างน่าจะโกง มันไม่โกงหรอก สำหรับคนที่ เหนื่อย <laughs> สำหรับคนที่เหนื่อยแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้เราจะไม่ใช้ต่อไปแล้วแม้ว่าตอนนี้จะเป็นเวลา กี่โมงวะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน15 นาทีนะครับก็ ผมก็จะพยายาม เล่นให้จบ <laughs> ที่เร็วที่สุด แม้จะเจอบอสหรือไม่เจอผมก็ จะสู้กับท็อปมาเป็นใด
This bridge looks unstable.
แม่อย่าพูดความจริงสิว่าไอ สะพานเนี้ยรู้สึกไม่ค่อยดีเนี่ยพูดซะ โอ้ บอกความ จริง
It's your turn. Pin him to the wall.
แน่ตรงนี้เนี่ย โอ้โหก็ต้องลง เนี่ย stable น่า stable จริงด้วย แต่บอกต้องมีพี่ทำอีเวนต์นะ โอ้โห เอ้ยนกอยู่ช่วยทัน ทำอะไร <laughs> ทำอะไรตัวเองดูลำบากนะมี รู้แล้วครับรู้แล้วครับไม่ต้องเอาเยอะครับ เดี๋ยวดูเลยสิโอ้ ลงไปไม่ตายหรอกเป็นน้ำอาจจะจุกๆหน่อย แต่บีไม่เข้าตาแต่บีค่อนข้างบินช้า โอเคนะหมอดีอะไรนะ
I will not allow him to gain any more power.
ฉันจะไม่ยอมให้เจ้านั่น ได้พลังไปมากกว่านี้แล้ว เฮ้ยนี่ไงแน่นอน หนักที่ได้คิดถึง นี่มันตัวน้อนตัวน้อนมาแล้วก็ตัวโอ๊ต
May not my flesh fail.
ปลุกขึ้นมา โอ้
So.
คอมโบเลย โอ้ไปวาร์ป ได้
Slice him.
เย้ไปวาร์ปได้ น่ากลัวชิบหาย <laughs> แต่เหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่าวะ อ๋อมันมีเลือดด้วยนี่หว่าเพิ่งเห็นนะถ้านกกับไอ้นี่จะมีเลือดด้วย อันนี้ออฟนี่ไง Purple Orb Fragment ใช่ปะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้แฮะ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ แต่อันนี้น่าจะ เอา
I need you.
นี่ไงอันนี้อ๋อสีขาวจริงด้วยเอาเลือดของไอตัว บักบอมบักบอม บักนั่นแหละบัก Butcher ตั้งชื่อ Butcher <laughs> แต่ตั้งชื่ออะไรวะเนี่ย เสียงมัน น่ากลัวถ้าเกมนี้เป็นเกมซอมบี้นี่คือแบบน่ากลัวเนี่ย ไอ้นกบอกว่ามึงจะเรียกกูทุกวันเลยไง ตัวจะบอกเลยใช่ครับกูจะเรียกมึงทุกวัน ถ้ากูตีได้กูตีนานแล้ววีบอก นี่ต้องมี ฮันแน่แสดงว่ามีตัวใหม่หรือไม่ก็ไม่เลย น่าแต่น่าจะไม่ตัวใหม่แฮะ โจมตีโจมตีเรื่อยๆโจมตีเรื่อยๆ
What an eyesore.
โอ้ย โอ้หน้าไม่
Rest in peace.
โอ้แบบแทง rest in peace จงไปสู่สุคติซะ
Bruh. Pinned to the wall.
โดนไปหมดโดนไปหมดโดนไปหมดโอ้ย โดนไปหมด
This isn't good.
โอ้ย ไม่โดนตีนก็ไม่โดนตีน เฮ้ย เดี๋ยวแล้วกู เฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าบอกว่าต้องไปเก็บตรงนั้นนะ แทงแล้วก็จัดการเนื้อเนี่ยได้แล้ว นี่ไงแล้วก็ อ๋อเล่นอย่างนี้ดีโอเคเล่นเข้าใจแล้ว เป็นตัวเล็กค่อนข้างเล่นยากนิดนึง ต้องเล่นชำนาญเลย
Human blood is the source of his strength. I must cut off his supply.
เลือดของมนุษย์คือพลังของเจ้านั่นฉันต้องจัดการ แล้วตัดต้นตอของมันพลังของมัน
Reap what
ได้อยู่แล้วก็โอ้ยตัวนี้แก เอาไว้ตาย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 รีบตายรีบตาย รีบตายเลยมึงอะรีบตายเลย รีบตาย อ๋อถ้าหลบมานี่มันจะหลบไปด้วยอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว มาที่แทงมาก็แทงไกล โอ้ สแปมอะเขาเรียกว่าสแปม สแปมสแปมสแปม โอ้โห สงสารสงสารจะจัดสงสารจะจัด มีเหรอ ถ้าสงสารนะเอาดีเป็นตัวเล่นตัวนี้แล้วมันสงสารตัวอื่นมากๆเลย มันเล่นง่ายเกิน แต่ก็อย่าเลยเราอย่าดูถูกเลยครับเพราะว่า มีความเชื่อว่า มันน่าจะโกงกว่านี้ได้อย่างนี้ สำหรับพวกบอสอะไรอย่างนี้น่าจะโกงกว่านี้ ดีนะเอามาด้วยแต่ขอดูข้างหลังก่อนมีอะไรไหม ข้างหลังมี แม่มีเหลืองครับมีเหลือง ว้าย มาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ยมาทำไมเนี่ยมาทำไมเนี่ยไม่กูฆ่านี่เอง เอามาแล้ว เอามาทำไมเนี่ย โอ้ยอย่าตกใจ <laughs> ตกใจเสียง
Pierce through 'em.
อ๋อสงสัยน่าจะเป็นทางนี้ถูกแล้วแต่ว่าเมื่อกี้อะไรนะ
Eradicate them all. Pierce through 'em. Return it to the
โหจังวะแค่เจ้า
Be dead is denied.
เนี่ย
Return it to the
แต่ตัวนี้เล่นแล้วนิ้วหงิกมากๆเลยดิ
Here throne.
โอ้ยนิ้วหงิกนิ้วหงิกนิ้วหงิกแล้ว เกือบกดสองปุ่มพร้อมกัน ตาย
Rest in peace.
เลสอิน อันแน่อันแน่รู้เลยว่าข้างหน้าเป็นบอสอันแน่โดนตัดอย่างนี้ เจอไอ้ชื่ออะไรนะ <laughs> นิสันไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่นิสัน เดี๋ยวเราขอไปเอาไอ้นั่นก่อนไปเอาน้อนตุ้มจิ้ม ต้องชื่อน้องแล้วลืมไปเนี่ย เดี๋ยวชื่อน้อน ตอนนั้น ติออนไอชินนั้นดุกดีนั้นดีเข้าไป ไปทำอะไร น่าจะเป็นแต้ม เป็นลายกันผลผง อะไรอ่ะ Use has อันนี้อะไรเอ่ย Brew up Mushroom Gesture for Fragment โอ้ทำให้ ค่าไอ้นี้เพิ่มขึ้นค่าอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่มันจะเพิ่มขึ้น เอาไว้ว่าช่างมันแล้วกันนะครับตอนนี้มือเริ่มชาแล้วขอแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอสะบัดมือแป๊บหนึ่ง ดัดมือ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงเห็นละอองนั้นไหมคือนั่นคือละอองที่แบบ ทำให้ไอ้เจ้าอุรเซนมีพลัง แหม โอเคโทรศัพท์แล้ว
A phone. I wonder if I can reach that woman.
โทรศัพท์เหรอฉันอยากรู้จังเลยว่าฉันจะสามารถเรียกเจ้าผู้หญิงคนนั้นมาได้หรือเปล่า เนี่ย เป็นคำถามที่ดีงั้นเราก็ลองกันเลยทีเดียวนะครับ ข่าวตัวสับจากซูเปอร์แมน โอ้โหท่าอย่างเท่ แล้วก็ใส่เหรียญติ๊ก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  ฮัลโหล
Come meet me. I'm at.
Yeah. Keep your panties on. I see ya already. Be right there.
<laughs> มา จ้าจ้าจ้าฉันรู้แล้วนายอยู่ไหน เดี๋ยวกำลังมา โอ้โห
Yeah.
โอ้โห โอ้มี <laughs> เฮ้ท่าสวย แหมกูเกลียดเสียงเพลงจริงๆเลยเดี๋ยวก็ต้องเดินเลยค่อยๆเดินแค่เป็น cinematic กูอยากจะพูดเลยนะบีอยากจะพูดเลยนะมึงแย่มากชั่วมากนะ นิโคนะใช่ไหมชื่ออะไรนะ มองไม่เห็นหน้าด้วย
Hey!
ไหนดูซิมีอะไรให้เนี่ย skill up skill
มี Nightmare มี Shadow Combo มี Quick Play อันนี้ทำให้เร็วขึ้น Promotion โหท่ายากเลยเนี่ย Trigger Heart Green Gainer ไว้ โหโอเค Trigger Fun เนี่ย Trigger Fun ไวก้า Trigger Defense นอน Shadow Combo เฮ้ยโหให้ท็อก อันนี้เราจะต้องใช้ขอเอาก่อนเลยละกัน แล้วก็เห็นอันนี้ดีชอบก็ชอบ ในทางด้านของไหนวะการเล็ก ใช่ปะนี่ไง แล้วก็มีใน Nightmare Combo อันนี้คือต้องเราต้องขี่ก่อน Back Red Flank Attack Double Check Foot Use Sacrifice the Fire and Electric Shock System to enemy ต้อง double flip มากกว่า ที่เหลือน่าจะแพ้ไปหน่อยแล้วกันแล้วก็เอา Flank Attack ไปเพิ่มแล้วกันโอเค
โอเคครับสำหรับนิโคลัสเนสลาไม่ใช่ จะมาให้หมดให้ได้นะจริงๆเนี่ย พอละวีบอกว่าโอเคเดี๋ยวพอละ ฉันจะดำเนินต่อสสารเรื่องนี้เอง นี่วีก็ต้องมาทำอะไรแบบนี้อ่ะเนี่ย นายรบฉันได้ นายเราฉันกันเหรอ
I never liked this guy.
นี่ฮอกอะไรอะไรเดสไก เฮ้ย ไอ้นางโง่
Dumb as a box of rocks. Let's not even mess with this guy, V. He can't even leave the Qliphoth anyway. Just a Qliphoth parasite. Uh-oh.
นายโจมตีฉันเห รอ
I think he heard me. And he's angry!
แล้วน้ำมันโกรธโอ๊ย ฉันจะฆ่านาย
Not in this lifetime.
ไม่ใช่เลย
As the air to a bird, or the sea to a fish, so is contempt to the contemptible.
ชีวิตนี้
Now, so If the fool would persist in his folly, he would become wise.
โอ้ยวันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่หรือเปล่าวะ
Meaning, don't try to think too much, shithead! <laughs>
โดนไป มาผมไหม โอ้
Bring place to go.
High and mighty, strike him down,
โอ้โหโอ้โหจะบอกวีโกงอ่ะ โอ้ วีโกงมาก
Cry.
วีโกงมาก
Even the big
วีโกงมาก
shit for brains.
โอ้ยเจ้าโจซาโอ้ตกใจเบิร์ด
I have to keep going. Right.
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยมากตอนนี้เหนื่อยมากมาก โอ้ยโดนเยอะ เรียบร้อยเรียบร้อยเร็วจัดจัด
The cut worm forgives the plow. What do you say?
ทำไมปีโหดจังเลย โอ้เชดไม่น่าใช่แล้วกูว่าไม่น่าใช่แล้ว
Okay, alright, that's not good at all.
โอเค
That's not good.
That's not good.
What, hey, wait, where are you going?
เอ๊ะ นายไม่หนีเหรอ
Are you running away?
เอ๊ะนั่นไม่ ได้เป็น
That's not a good sign.
สัญญาที่ดีนะ
I'm afraid that
เออฉัน ก็ค่อนจะเกรงว่าเจ้า
that's a little bit more than I can take on right now.
นั่นน่าจะเป็นเกินไปที่ฉันจะสามารถจัดการได้นะ เอาแต่นั้นกูว่าต้องมีอีกนะมีกูแม่งเอ้ยกูไม่ได้ชมมึงเลย แม่งเอ้ยกูจบไปทำไมวะเนี่ย